สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคน
ถึงใครจะว่า
ต่อบะเล ก็ไม่ได้แค่เจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้
ไก่งามเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนสบายดีบอ
เป็นคนอลอก็ไม่ได้หนักใจเนาะ
สบายดีสปป.ลาว
กันสักนิด
สวัสดีเจ้าพี่น้องตังเหนือสบายดีก่อเจ้าอ่ะมามันกันก่อนนะคะแม้จะเปิดเพลงอะไรดังขนาดนั้น อ่ะกระตุ้นตัวเองกันก่อนลูก
ไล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 เปิดเฟซบุ๊กไล
เดี๋ยววันนี้แม่จะมาแบ่งปันนะทุกคนค่ะสำหรับใครหลายๆคนนะที่ ทำธุรกิจนะบนโลกออนไลน์หรือว่าใครที่กำลังขายของอยู่นะอยากขายดีนะ วันนี้เดี๋ยวแดงจะมาแบ่งปันห้ากฎทองของการขายนะคะ ถ้าเรารู้ห้ากฎนี้เราจะเป็นคนหนึ่งที่ขายดีนะคะทุกคนค่ะ อ่ะภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งค่ะขออนุญาตแชร์นะคะทุกคนค่ะ ของชำรวย หอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ อ่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะคุณปูคุณปลาคุณมหาเศรษฐี สวัสดีค่ะไม่ได้ทักแต่ก็รักทุกๆคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะวันนี้ หน้าเพจ TSW ธุรกิจออนไลน์ by Krudaengni นะคะ ชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์อ่ะเดี๋ยวจบเพลงนี้เราเริ่มกันเลยนะคะ ออนไลน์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 กด Facebook Live ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยนะ F ส่ง เอฟ สี่ สินค้าดีๆเข้ามาเดี๋ยวเอ่อเพิ่มเพลงอีกนิดเพิ่มเสียงอีกนิดนึงนะ ฮยองฮาเซโย from Korea จุมเรียบสัว from Cambodia Hello everyone everybody everyone everybody แม่จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนนะ เดินแรงกันหน่อยนะ F ส่ง เอฟ สี่ สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท รอบนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท ภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ของทุกๆคนนะเดี๋ยวจบเพลงนี้เรามาเริ่มกันเลยวันนี้แม่มาแป๊บเดียวนะไม่ถึงสิบห้านาทีเดี๋ยวแม่ก็ไปแล้วนะลูกขา แป๊บของแม่นี่กี่นาทีคะแม่ขา อ่ะแป๊บเดียวลูกวันนี้มาเร็วไปเร็วเค็มเร็วนะคะทุกคนขา สงกรานต์ปีนี้ขอให้สุขสีสุขสม อ่ะขออนุญาตแชร์นะทุกคนค่ะ ไปกันรักกันมากมายเดินทางปลอดภัยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะทุกคนค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนค่ะแนะนำตัวนะคะณัฐนริกุลอ่อนสำอางนะสำหรับคนใหม่ที่ยังไม่รู้จักกันนะหรือว่าคนเก่าที่รู้จักกันแล้วเราก็จะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะชื่อเล่นชื่อแดงนะก็อดีตเป็นนางพยาบาลนะ รายได้โตตามน่องนะทุกคนค่ะก็รับราชการนะเป็นพยาบาลมากว่าสิบหกปีนะทุกคนค่ะไม่ใช่สิบหกปีแห่งความหลังทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่นไม่ได้ขนาดนั้นนะคะทุกคนค่ะก็ เป็นคนหนึ่งที่ขยันมุ่งมั่นนะทำทำงาน ในหน้าที่รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองต้องขอบคุณงานประจำนะที่ทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีความอดทนนะแล้วก็มีในเรื่องของการให้ไม่ว่าจะให้ข้อมูลให้บริการต่างๆนะ มันก็ทำให้เราได้ประสบการณ์จากตรงนี้นะแต่แดงเป็นคนหนึ่งที่ ตอนแรกที่เราเป็นพยาบาลเพราะเรามองว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มั่นคง สวัสดิสวัสดิการดีมีเกียรตินะเราก็ไปสอบแล้วก็ไปไปเรียนนะพอจบเราก็ทำงานผ่านไปสิบหกปีไวเหมือนโกหกนะทุกคนค่ะเราก็กลับมาถามตัวเองว่าอาชีพที่เราทำอยู่เดิมเนี่ย มันตอบโจทย์ชีวิตเราไหมเพราะแดงเป็นคนหนึ่งที่อยากมีอิสรภาพมากนะโดยเฉพาะเรื่องของเวลาแล้วก็สุขภาพแต่ในงานเดิมมัน โดยเฉพาะเรื่องของเวลานี่มันให้เราไม่ได้จริงๆนะพอเราเริ่มมีครอบครัวมีลูกมีสามีนะเราก็อยากจะอยู่กับครอบครัวนะแต่ว่าในความเป็นจริงมันต้องขึ้นเวรลงเวรขึ้นเวรลงเวรนะคะ รายได้โตตามน่องนะทุกคนขาแล้วสุขภาพก็แย่นะก็เลยทำให้แดงกลับมาดูว่ามันมีอาชีพอะไรที่มันจะตอบโจทย์แดงก็ไปเจออาชีพเครือข่ายขายตรงนะคะแดงก็เข้าไปเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำพอมีรายได้หกหลักก็ตัดสินใจลาออกเลยนะบางคนอาจจะมองว่าแล้วไม่เสียดายงานเดิมเหรอ แดงไม่เสียดายนะ เขาเรียกว่าไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมาแต่เสียดายเวลาที่เหลืออยู่มากกว่านะคะว่านับจากนี้ไปอีกสิบปีอีกยี่สิบปีอีกสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยเราอยากใช้ชีวิตแบบไหนนะแดงเป็นคนหนึ่งที่อยากมีชีวิต มีเขาเรียกว่ามีเวลาอยู่กับครอบครัวนะคะแล้วก็อยากมีสุขภาพที่ดีด้วยนะพอมาช่วงโควิดแบบนี้นะคะทุกคนขางาน ธุรกิจเครือข่ายขายตรงของแดงเป็นแบบออฟไลน์ก็จะเริ่มมีในเรื่องของข้อจำกัดนะในการที่จะออกไปสร้างทีมขยายทีมนะแดงก็กลับมามองว่าแล้วมันมีอาชีพอะไรที่มันตอบโจทย์นะให้อิสรภาพเวลามีสุขภาพที่ดีด้วยแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีอิสรภาพทางการเงินด้วยแดงก็มาเจองานธุรกิจออนไลน์นะคะ เพราะเราเข้าไปดูแล้วธุรกิจออนไลน์มันเป็นธุรกิจที่ยังไงอะค่ะทุกคนขาไม่ว่าจะช่วงวิกฤตแบบนี้นะในอีกสามเดือนหกเดือนข้างหน้าแดงว่าทุกคนน่ะต้องเอาตัวเองมาสู่ในโลกออนไลน์เพราะว่ามันเป็นช่วงของวิกฤตทั้งโรคและก็ทั้งโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะทุกคนค่ะถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาเอาตัวเองออกมาบนโลกออนไลน์นะหรือว่าไม่เปิดช่องทางการไหลของเงินอีกช่องทางนึงแดงว่าเราอยู่ลำบากนะคะเพราะว่าแดงก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ ก็เป็นคนหนึ่งอะค่ะที่อยากมี อิสรภาพในเรื่องของเวลาเนี่ยแล้วธุรกิจออนไลน์มันตอบโจทย์ตรงนี้เพราะว่าหนึ่งมันไม่มี fixed cost นะคะไม่มีค่าน้ำค่าไฟไม่มีค่าเช่าเราอาจจะจ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟที่บ้านจริงไหมคะแต่ว่ามันไม่มีค่าเช่ามันไม่มีหน้าร้านนะแล้วเราสามารถเปิดธุรกิจที่ไหนก็ได้นะ ไลฟ์สดที่ไหนทำคลิปวิดีโออะไรที่ไหนก็ได้เปิดได้หมดทุกที่แน่ว่าในอีกสามเดือนหกเดือนเนี่ยทุกคนเนี่ยจะเริ่ม ผันตัวเองนะออกมาสู่บนโลกออนไลน์มากขึ้นนะแล้วแดงก็เลยเป็นคนหนึ่งนะที่มองหาโอกาสเมื่อเรามองหาแล้วก็จะมองเห็นนะแดงก็มาเจอธุรกิจออนไลน์นะของแบรนด์ TSW นะของครูสิตาแดงไปเจอ หนึ่งที่เลือกเพราะว่าจิตตั้งต้นของเจ้าของแบรนด์นะเป็นผู้ให้แล้วก็เขาเรียกว่ามีผลลัพธ์ในเรื่องของออนไลน์จริงๆนะครูสิตาเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง แต่มีผลลัพธ์อภินิหารนะเขาเรียกว่าสอนแบบบ้านๆแต่ผลลัพธ์อภินิหารนะก็คือหนึ่งเดือนครูสิตาสามารถมีรายรับที่หนึ่งล้านบาทสามเดือนสิบล้านแล้วก็เจ็ดเดือนร้อยล้านนะมันก็เลยทำให้แดงตัดสินใจนะเข้ามาดู ว่าแบรนด์ TSW Product มันเป็นยังไงนะสินค้ามันอยู่ในเทรนด์ของกระแสนะเพราะเขาบอกว่าในยุคนี้จนถึงอีกสิบปีข้างหน้าใครที่อยู่ในเทรนด์กระแสของสุขภาพความงามความเชื่อ ต่างๆของมงคลจะไม่ตกยุคนะทุกคนขาสังเกตนะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนต่างก็หันมาดูแลตัวเองนะคะ ไม่ให้ตัวเองแก่หรือว่าเจ็บป่วยง่ายๆนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวนี้คนอายุ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ บางทีดูไม่ออกนะว่าอายุเจ็ดสิบแล้วบางคนเหมือนห้าสิบนะเพราะว่าเขาเริ่มดูแลตัวเอง ป้องกันดีกว่าไปรักษานะเพราะแม้แต่ ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์การอนามัยโลกนะเขาก็บอกแล้วว่าการป้องกันดีกว่าการรักษาเพราะว่าการรักษามันหมดค่าใช้จ่ายเยอะมากนะทุกคนค่ะแต่ถ้าเราป้องกันให้ร่างกายเราสุขภาพแข็งแรงเซลล์เราแข็งแรงการเจ็บป่วยมันก็จะช้าลงหรือว่าเซลล์ในร่างกายมันก็จะเสื่อมช้าลงเพราะฉะนั้นแนนก็เลยมองเห็นว่า ธุรกิจในเรื่องของสุขภาพนะคะในเรื่องของสกินแคร์ต่างๆมันเป็นเทรนด์ที่มาแรงแล้วยังไงมันก็ไม่ตกยุคนะคะทุกคนค่ะเพราะว่า มันสามารถดูแลได้ตั้งแต่เด็กที่อยู่ในท้องจนถึงคนแก่นะคะเพราะฉะนั้นกระแสของธุรกิจมันก็จะไปต่อได้นะคะตราบใดที่ยังมีคนคนเกิดคนแก่คนป่วยอยู่ธุรกิจเรื่องของสุขภาพก็ยังมาแรงนะทุกคนค่ะแล้วก็ สำคัญคือ TSW เขามีระบบนะซึ่งแดงก็จะพูดหลายๆครั้งนะคะว่าถ้าเราจะทำธุรกิจบางอย่างนะคะเหมือนเราเปิดร้านโชห่วยร้านเดียวนะคะเราขายสมมุติเราขายได้สิบล้านเมื่อใดที่เราเจ็บป่วยไม่มีเรี่ยวมีแรงนะ วันนั้นรายได้ก็ไม่มาแต่ถ้าวันนี้เรามีระบบที่เราสามารถขยายสาขาไปได้ทั่วประเทศนะสมมุติเรามีสักสิบสาขาแล้ว สิบสาขาขายได้สาขาละสิบล้านมันก็เท่ากับร้อยล้าน ถ้าเกิดเรามีพันสาขานะสาแต่ละสาขาขายได้สาขาละสิบล้านมันก็เท่ากับพันพันล้านนะคะซึ่ง ใน TSW มีระบบที่จะรองรับนะคะที่ทำให้เราสามารถขยายสาขาแฟรนไชส์ของเรามันคือแฟรนไชส์มนุษย์มันก็คือคนสู่คนนะคะทุกคนค่ะ เมื่อเราส่งต่อให้คนของเราคิด มีวิธีคิด มีวิธีการของคนสำเร็จนะคนของเราเขาสามารถขยายสาขาต่อได้มันก็เป็นแฟรนไชส์เป็นแฟรนไชส์มนุษย์ที่สามารถที่จะขยายไปไหนก็ได้ทุกทุกที่นะ ไม่ว่าจะเกิดวิกฤต ของโรคหรือว่าของโลกในปัจจุบันนะสาขาของเราก็ยังสามารถเปิดแล้วก็ทำงานได้อยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะถ้าเรามีร้อยสาขามันก็เท่ากับสองร้อยสี่สิบชั่วโมง ถ้ามีพันสาขามันก็เท่ากับ สองพันสี่ร้อย ชั่วโมงจริงไหมคะทุกคนคะมันก็ทำให้เรามีเลเวอเรจได้นะแล้วสำคัญ TSW มีโรงเรียนสอน เศรษฐีนะ เขาเรียกว่า ใครที่ยังทำอะไรไม่เป็นนะที่นี่เราก็มีคอร์สสอนนะตั้งแต่ปั้นแรกรากหญ้าให้ลืมตาอ้าปากได้หนึ่งสองนะใครที่ตั้งกล้องไม่เป็นไลฟ์สดไม่เป็นพูดไม่เป็น ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างนะที่นี่มีระบบมีสอนนะมีสอน สร้าง รวยด้วยผู้นำตัวจริงสอนยิงแอดให้ปังนะคะแล้วก็มีการสอนในเรื่องของจับมือขายจับมือขยายให้ด้วยนะสำคัญคือเอ่อเขาเรียกว่าถ้าเราอยากสำเร็จนะเราก็แค่เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ แล้วถ้าเราทำเป็นนะทุกคนขาแล้วเราส่งต่อระบบ ให้กับผู้คนนะไม่ว่าจะเป็น ทั้งในประเทศไทยแล้วก็กัมพูชาเกาหลีญี่ปุ่นนะคะหรือว่าในยุโรปนะเราสามารถส่งต่อระบบนี้ให้เขาเรียนในระบบ TSW เรียนออนไลน์ เมื่อเขาเรียนได้ทำเป็นเขาก็สามารถที่จะ ออกมาไลฟ์สดแล้วก็เปิดหน้าร้านได้นะคะทุกคนค่ะแล้วสำคัญสินค้านะคะ เราไม่ต้องเอามาสต็อกเยอะแยะมากมายนะที่นี่มีระบบเขารองรับในเรื่องของสต็อกสินค้าให้มีแอดมินตอบแชทตอบทุกอย่างให้นะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่าบริษัทเป็นคนส่งสินค้าให้กับ ทีมงานของเราให้กับสาขาที่เราไปเปิดนะไม่ว่าจะไปเปิดที่เชียงใหม่เปิดที่ ภาคอีสานเปิดภาคใต้หรือว่าเปิดภาคกลางนะ ถ้าเขา เขาเรียกว่าสั่งของในระบบนะก็สามารถที่จะโอนเงินเข้าระบบแล้วระบบหรือว่าบริษัทก็เป็นคนส่งของให้เลยซึ่งมันก็จะสะดวกสบายสำหรับเรานะเราไม่ต้องมีสต็อกเป็นโกดังใหญ่ๆนะเราไม่ต้องมีจ้างลูกน้องอะไรสักอย่างนะเราแค่เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เปิดหน้าร้านทุกๆวันนะคะทุกคนค่ะเราก็สามารถมีเลเวลเลตได้ประสบความสำเร็จได้สำคัญคือมีทีมมีรุ่นพี่ที่เขาประสบความสำเร็จเป็นป้ายบอกทางให้กับเรานะคะให้เราได้เรียนรู้และลงมือทำสุดท้ายอยู่ที่ตัวเราทุกคนค่ะว่าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่เราอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองไหมถ้าเราอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะแล้วเราเป็นคนหนึ่งที่ ต้องลุกลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเราเองค่ะทุกคนค่ะมันไม่มีใครที่จะมารับผิดชอบชีวิตเราได้เราก็ต้อง รับผิดชอบชีวิตตัวเองนะเหมือนแดงเป็นคนหนึ่งนะคะเรามีสามีนะคะที่รับผิดชอบในเรื่องของการเงินเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆในบ้านให้นะคะแต่ว่า แล้วก็ให้เงินเราอีกต่างหากนะแต่ตัวแดงเป็นคนหนึ่งที่มองดูแล้วว่าเรามีศักยภาพมากกว่านั้นนะคะเราไม่ได้มีแบบว่าเกิดมาแล้วแบบ อยู่บ้านเฉยๆแล้วตายหาไปไม่ใช่อย่างนั้นสำหรับตัวแดงนะคะเรามีคุณค่ามากกว่านั้นเรายังมีแรงยังมีเรี่ยวมีแรงนะคะถึงแม้ตอนนี้จะอายุห้าสิบนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าเราก็ยังมีเรี่ยวมีแรงนะคะมีศักยภาพที่จะทำอะไรต่างๆได้อีกเยอะแยะมากมายนะทุกคนค่ะแล้ววันนี้นะถ้าเราจะเริ่มต้นธุรกิจ บนโลกออนไลน์นะทุกคนค่ะซึ่งแดงก็เป็นคนหนึ่งที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะก็จะมีกฎห้ากฎทองสำหรับคนที่ ต้องการขายของนะหรือว่าขยายธุรกิจนะอย่างแรกก็คือคุณต้องรู้ว่าในแต่ละวันคุณฟังเรื่องอะไรนะถ้าเราอยากขายดีนะ ในแต่ละวันเนี่ยเราฟังคนที่เขาขายดีหรือว่าคนที่เขาขายไม่ได้นะทุกคนคะถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนขายดีเราก็ต้องฟัง คนที่เขาขายดีนะคะ ดูว่าเขาฟังเขาว่าเขาเขาขายดีเขาใช้เทคนิคอะไรนะเขามีเคล็ดลับอะไรแล้วเราก็เรียนรู้แล้วเราก็เอามาลงมือทำตามนะอย่างที่สองก็คือคิดให้ได้เหมือนเขานะคิดให้เหมือนคนที่เขาขายดีนะทุกคนค่ะวันนี้เราต้องจับจับที่ตัวเองว่าในแต่ละวันเราคิดอะไรคิดว่าเราทำได้ หรือคิดว่าเราทำไม่ได้นะคะเพราะถ้าเราคิดว่าเราทำได้สมองของเรามันฉลาดมากทุกคนค่ะมันจะหาวิธีการค่ะว่ามันมีใครมั่งที่เขา ขายของดีที่เขาสำเร็จนะแล้วมันจะทำให้เราหาเหตุผลมาสนับสนุนว่าเราทำได้นะทุกคนค่ะแต่ถ้าเราวันนี้นะเราคิดว่าเราทำไม่ได้นะทุกคนค่ะแม้ว่ามันจบตั้งแต่ความคิดแล้วนะเพราะพอเราบอกว่าทำไม่ได้ ไอ้สมองเราอ่ะมันฉลาดมากก็จะหาเหตุผลนะมาสนับสนุนว่า อะไรมั่งที่เราเราเคยทำผิดพลาดในอดีตอะไรบ้างที่เราเคยล้มเหลวในอดีตนะมันจะปุ๊บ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 มาให้เราสนับสนุนเราว่าเราทำไม่ได้สุดท้ายเราก็ทำไม่ได้ตามที่เราคิดนะทุกคนคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยาก เขาเรียกว่า อยากมีห้ากฎทองของการขายของดีนะเราก็ต้องคิดว่าเราขายได้เราทำได้ เราประสบความสำเร็จได้นะทุกคนค่ะ แล้วในแต่ละวันน่ะเราเห็นอะไรนะทุกคนค่ะเขาเรียกฟังคิดเห็น เห็นอะไรในแต่ละวันเห็นคนขายของดีอุ้ยเปิดในเฟซโอ้คนนี้ก็ขายดี yes โอ้ยคนนี้ก็ขายดี yes แล้วก็ชื่นชมเขานะว่าโอ้โหเขาสุดยอดเขาทำได้ yes เขาทำได้เอ้ยฉันทำได้เอ้ยคนนี้เป็นแค่สาวโรงงานทำได้ฉันก็ทำได้ yes ในแต่ละวันในการฟีดข้อมูลต่างๆนะทุกคนค่ะเราฟีดเราเห็นอะไรนะคะว่าเห็นว่าเขาขายดีเห็นว่าเขาขายได้หรือเห็นว่า แต่ละวันคุณดูไม่มีเห็นมีใครขายได้สักคนเลยอันนั้นเราขายไม่ได้แน่นอนนะทุกคนค่ะมันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆเลยนะทุกคนค่ะว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จหรือไม่สำเร็จมันอยู่ที่ การเห็นของเราในแต่ละวันนะทุกคนค่ะเพราะถ้าเราเห็นว่ามีคนขายดีขายได้นะถึงแม้จะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สมองของเรามันก็จะมองเห็นแต่คนขายดีขายดีขายดีแล้วมันก็จะตอกย้ำความเชื่อเราว่าเห็นไหมเห็นไหมเชื่อไหมว่าเห็นไหมว่ามีคนทำได้เห็นไหมว่ามีคนทำได้ถ้ามีคนทำได้อืมทำได้บอกใครบอกตัวเองค่ะทุกคนค่ะในแต่ละวันนะคะเขาบอกว่าส่วนใหญ่เราจะชอบ มองแต่คนอื่นนะคะ เห็นแต่คนอื่นแต่ไม่เคยกลับมาถามมาคิดให้กับตัวเองว่าในแต่ละวันที่เราเ, เลือก เหมือนแดงค่ะเลือกงานออนไลน์แล้วนะในแต่ละวันเนี่ยก็ต้องมองเห็นว่าคนที่เขาสำเร็จบนออนไลน์โอ้โหเยอะแยะมากมายนะทุกคนขาตอนเนี้ยเด็กอายุสิบหกอายุสิบเจ็ดอายุสิบแปดนะหนึ่งเดือนเขาสามารถมีหนึ่งล้านมีสิบล้านมีร้อยล้านเยอะแยะมากนะทุกคนขาทุกวันนี้นะบนโลกออนไลน์นะเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราว่าในแต่ละวันเรามองเห็นอะไรนะแล้วเรารู้สึกยังไงนะทุกคนขารู้สึกว่ามันเป็นไปได้รู้สึกว่ามันทำได้รู้สึกว่ามันง่ายรู้สึกว่ามันมีความสุขรู้สึกว่าเราสำเร็จได้เราขายได้เราขายดีเฮ้ยเราขยายได้เฮ้ยเราทำได้มีหนึ่งคนทำได้เด็กอายุสิบหก สิบเจ็ดทำได้เฮ้ยกูทำได้ อย่างเงี้ยค่ะมันต้องรู้สึกค่ะรู้สึกว่าเราขายดีรู้สึกว่าเราขายได้รู้สึกว่าเราสำเร็จได้รู้สึกว่ามันเป็นไปได้สำหรับเรามันต้องอยู่อย่างนี้ค่ะทุกคนขาถ้าเราอยากมีความสำเร็จในอาชีพแต่ละอาชีพนะทุกคนขา เราต้องอยู่ในความรู้สึกที่มันเป็นไปได้อยู่ตลอดเวลาถ้าวันนี้เหมือนงานประจำค่ะถ้าเรามองดูแล้วว่าเราทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้ คนไข้เคสนี้ หนักฉันไม่สามารถดูแลเขาได้เมื่อเราบอกรู้สึกว่าเราทำไม่ได้มันจะหาสมองมันจะหาเหตุผลว่าเราทำไม่ได้แต่จริงๆแล้วในงานประจำเราไม่เคยใช่ไหมคะเรามีแต่บอกตัวเองว่าอ๋อรุ่นพี่ทำได้ฉันก็ทำได้เดี๋ยวฉันเรียนรู้กับรุ่นพี่ฉันก็ทำได้ฉันก็ทำได้เรารู้สึกแบบนี้ไงคะเราถึงทำงานประจำของเราได้นะคะเพราะฉะนั้น งานบนโลกออนไลน์ก็เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราทำได้เราบอกตัวเองว่ามันทำได้มันเป็นไปได้เฮ้ยมันสุดยอดมีคนทำได้ฉันทำได้มีคนทำได้ฉันเป็นได้มันเป็นไปได้สำหรับฉันเรารู้สึกแบบนี้ค่ะเหมือนแดงทุกวันเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเราเป็นไปได้ในระหว่างทางค่ะถามว่าเจอปัญหาไหมเจอค่ะเจอปัญหาเจอเนื้องานนะคะโพสต์ไปแล้วไม่มีใครทักมาโพสต์ไปแล้วยังไม่มีคนซื้อบอกตัวเองค่ะไม่เป็นไรอ๋อแล้วคนที่เขาขายดีน่ะเขาทำยังไงเขา คิดยังไงเขาโพสต์ยังไงเขาทำแบบไหนเราก็แค่ไปดูนะแล้วเราก็เอามาก๊อปปี้แล้วก็ทำนะในระหว่างทางนะยังขายได้หรือขายไม่ได้บอกตัวเองไม่เป็นไรวันนี้ขายไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องขายได้วันนี้ขายไม่ได้พรุ่งนี้ขายได้วันนี้ขายไม่ได้พรุ่งนี้ขายได้วันนี้ขายได้หลักพันพรุ่งนี้ต้องขายได้มากกว่านี้ต้องดีกว่าเดิมคือต้องรู้สึกแบบนั้นค่ะทุกวันทุกวันทุกวันบอกกับตัวเองแบบนั้นนะคะแล้วสำคัญก็คือ ข้อสุดท้ายก็คืออ่าเขาเรียกว่าเรา ฟังแล้วใช่ไหมคะฟังแล้วคิด แล้วเราพูดแล้วเรารู้สึกแล้วเราเห็นอะไรนะ ในแต่ละวันเห็นคนสำเร็จเห็นไอดอลของเรานะ หรือว่าเราเห็นแต่คนขายไม่ได้นะขายไม่ดีเพราะฉะนั้นเราก็เป็นคนหนึ่งที่ขายไม่ได้ขายไม่ดีแน่นอนค่ะทุกคนขาเพราะว่า เมื่อสมองเราบอกว่าเรามันเป็นไปไม่ได้นะมันจะทำให้เรารู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงเรารู้สึกหมดกำลังใจเรารู้สึกห่อเหี่ยว fail down นะ รู้สึกเมื่อเรารู้สึกห่อเหี่ยว fail down รู้สึกไม่มีกำลังมันก็จะทำให้เราส่งผลให้ร่างกายเราขี้เกียจนะไม่อยากทำอะไรนะแต่เมื่อเรา มีความรู้สึกแบบนั้นเราต้องบอกตัวเองนะต้องเอาเป้าหมายความฝันของเรา ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะว่าวันนี้ที่เราลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างหรือแม้แต่ทำธุรกิจออนไลน์เราทำเพื่อใครนะทุกคนค่ะเพราะถ้าเราทำเพื่อตัวเราคนเดียวมันอาจจะเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจมันไม่มากพอทุกคนค่ะที่มันจะทำให้เราลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างนะคะเพราะบางทีถ้าเราทำแค่เราคนเดียวนะเราก็จะมองว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยกินข้าวเหนียวหมูปิ้งห้าบาทสิบบาทก็อิ่มแล้ว ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องลุกมาทำอะไรให้มันมากมายเลยอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วจะบังเกิดเพลิดเพลินไปถึงไหนไอ้ที่แย่กว่าเรามีถมไปจะดิ้นรนไปใหญ่ให้เหนื่อยแรงนะทุกคนค่ะแต่ถ้าวันนี้เรามีเป้าหมายที่มันใหญ่ มีแรงบันดาลใจ ที่เราจะทำเพื่อให้พ่อกับแม่เราภาคภูมิใจ มีแรงบันดาลใจที่จะทำเพื่อให้ลูกให้สามีเกิดความภาคภูมิใจที่มีเรามี ลูกมีเราเป็นแม่ ให้สามีภาคภูมิใจที่มีเราเป็นเมียนะพ่อแม่มีความภาคภูมิใจที่มีเราเป็นลูกเราอยากเหนื่อยคนเดียวสบายยกโคตรนะทุกคนค่ะเราก็แค่ดีดตัวเองลุกขึ้นมานะ หาไอดอลนะมองหาไอดอลมองเห็นเมื่อเรามองหาเราก็จะมองเห็นนะเห็นไอดอลของเราคนที่ประสบความสำเร็จนะเห็นคนบางคนนะเขาด้อยกว่าเราอีกนะเขาจบป หก บางคนเป็นสาวโรงงานหรือบางคนไม่มีแต้มต่ออะไรติดลบ หลายอย่างแต่ทำไมเขาสำเร็จได้นั่นแสดงว่าเขาต้องมีบางสิ่งบางอย่างคือเขาต้องมีเป้าหมายมีความเชื่อมีแรงบันดาลใจที่มากพอเขาถึงลุกขึ้นมาทำนั่นเราก็ต้องลุกขึ้นมานะคะ เขาเรียกว่าสร้างพลังให้ตัวเองนะเห็นเป้าหมายให้มันชัดเห็นภาพนะพูดกับตัวเองว่ามันเป็นไปได้เขาเรียกว่าสายพูดสายภาพสาย action นะพูดกับตัวเองว่ากูทำได้กูสำเร็จได้เป็นไปได้คนหนึ่งคนทำได้กูทำได้นะแล้วเห็นภาพความสำเร็จเห็นภาพพ่อแม่รอยยิ้มของพ่อแม่เห็นความภาคภูมิใจของลูกนะแล้วก็ลุกขึ้นมาทำ acting action มันออกไปเลยนะทุกคนคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะทุกคนคะห้ากฎทองของการขายนะ นั่นก็คือ ในแต่ละวันนะเดี๋ยวแดงสรุปให้ฟังอีกนิดนึงนะว่าเราคิดอะไร เราฟัง ฟังใครนะคนสำเร็จหรือคนล้มเหลวนะเราคิดถึงแต่ว่าเราทำได้หรือว่าทำไม่ได้นะ เราพูดพูดกับตัวเองยังไงนะพูดว่าเราสำเร็จได้มึงทำได้มึงเป็นไปได้นะรู้สึกยังไงกับตัวเองนะรู้สึกว่าสำเร็จได้เป็นคนสำเร็จหรือเป็นคนล้มเหลวรู้สึกว่าโอ้โหยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้แหละมันเป็นเรื่องง่ายเพราะว่าคนก็จะเริ่มหันมาสั่งของทางออนไลน์มากขึ้นคนก็ไม่อยากออกไปข้างนอกคนก็จะซื้อของทางออนไลน์มากขึ้นหรือเรารู้สึกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีแบบเนี้ยคงไม่มีใครมาซื้อหรอกมันอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดเลยนะทุกคนค่ะแล้วก็เราเห็นอะไรในแต่ละวันนะเห็นคนสำเร็จหรือคนล้มเหลวมากกว่ากันนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยาก เป็นนักขายที่ดีอยากมีห้ากฎทองของการขายที่ที่มันทำให้เรามีพลังขายได้ขายดีขยายได้ขยายดีนะเราก็ต้องเห็นแต่คนที่เขาประสบความสำเร็จเห็นไอดอลของเราอย่างน้อยสักห้าคนนะทุกคนค่ะห้าคนที่เราคบนะเขาบอกว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเหมือนใครดูห้าคนที่เราคบนะถ้าวันนี้เราคบคนที่เขาล้มเหลวในชีวิตคนที่ขี้เกียจในชีวิตนะเดี๋ยวมันจะมีคนขี้เกียจคนที่หกนะคะทุกคนค่ะซึ่งคนนั้นก็คือตัวเราเองนะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากเป็นคนที่แบบ สำเร็จนะคะในชีวิตเราก็ต้องหาไอดอลคบคนที่เขาสำเร็จไม่ใช่ไปอยู่กับเขานะทุกคนค่ะเราอาจจะอ่านหนังสือ ฟัง ไลฟ์ของเขานะ ได้มีโอกาสที่ เห็นคลิปวิดีโอต่างๆเสพเรื่องราวเหล่านี้ต่างๆทุกๆวันนะก็จะทำให้เรามีพลังไปต่อในแต่ละวันนะคะทุกคนค่ะแล้วสำคัญคือ อันนี้คือบอกตัวเองด้วยนะทุกคนค่ะเพราะว่าแดงก็เป็นคนหนึ่งที่เราก็เริ่มต้น ที่มาทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ซึ่งเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยทำธุรกิจบนโลกออนไลน์มาก่อนนะทุกคนค่ะ เรา เมื่อเราเลือกแล้วนะตัดสินใจแล้วเราก็ต้อง เชื่อมั่นแล้วก็ลงมือทำนะทุกคนค่ะเพราะว่าความเชื่อมันสำคัญ เชื่อได้จากไหนก็เชื่อจากการที่เรา นี่แหละค่ะฟังคิดพูดรู้สึกเห็นนะคะเมื่อเราเชื่อว่ามันเป็นไปได้สำหรับเราเราจะเกิดความรู้สึกที่อยากจะลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อให้เราไปถึงผลลัพธ์เมื่อเราเชื่อเรารู้สึก เราคิดเขาเรียกว่าความเชื่อส่งผลต่อความคิดความคิดส่งผลต่อความรู้สึกความรู้สึกเมื่อเรารู้สึกเราจะเริ่มส่งผลต่อการลงมือทำนะแล้วการลงมือทำของเรามันก็จะส่งผลกับผลลัพธ์ของเรานะทุกคนค่ะ ผลลัพธ์ในอนาคตของเรามันอยู่ที่การกระทำของเราในปัจจุบันนี้นะทุกคนค่ะถ้าปัจจุบันนี้เรายังทำเหมือนอดีต ผลลัพธ์ในอนาคตมันเหมือนในอดีตที่ผ่านมาแน่นอนห้าปีสิบปีที่ผ่านมานะคะอันนี้บอกใครบอกตัวเองนะห้าปีสิบปีที่ผ่านมาถ้าชีวิตมันยังไม่ดีขึ้นมันยังไม่ได้เป็นอย่างที่เราปรารถนานะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนการกระทำในปัจจุบันนะทุกคนค่ะถ้าเราเปลี่ยนการกระทำใหม่ในปัจจุบันนะ ผลลัพธ์ในอนาคตเราก็ต้องได้ผลลัพธ์ใหม่แน่นอนแต่ถ้าวันนี้เราอยากได้ผลลัพธ์ในอนาคตใหม่แต่การกระทำเรายังเหมือนเดิมนะคะแต่คาดหวังว่าจะได้ มีเขาเรียกว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นมีอิสระทางการเงินมากขึ้นมีเวลามากขึ้นเขาเรียกว่าคนวิกลจริตอันนี้แดงไม่ได้พูดเองนะไอน์สไตน์เขาเป็นคนพูดนะอยากได้ผลลัพธ์ใหม่แต่เรายังทำสิ่งเดิมๆทุกๆวัน ไม่มีทางได้นะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ในอนาคตเป็นผลลัพธ์ที่ใหม่นะคะทุกคนค่ะอยากขายดีอยากมี เขาเรียกขยายธุรกิจไปในใน หลายๆประเทศทั่วโลกนะอยากมี leverage อยากมี passive income เราก็ต้องกลับมาดูทำปัจจุบันใหม่นะคิดใหม่ทำใหม่ฟังใหม่รู้สึกใหม่เห็นใหม่สิ่งใหม่ๆทุกอย่างที่มันส่งผลให้เราสำเร็จในอนาคตได้นะคะทุกคนค่ะไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่แดงพูดนะแต่ว่าจงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำนะทุกคนค่ะวันนี้มาสั้นๆนะทุกคนค่ะก็ สำหรับวันนี้ลาไปกันไปก่อนแล้วนะทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย